เราควรที่จะดูแลค่า Creatinine ตัวนี้ให้น้อยเข้าไว้นะคะสำหรับท่านใดที่มีค่า Creatinine สูงนะคะวันนี้อ้อมมี แปด วิธีช่วยลดค่า Creatinine มาฝากนะคะก็จะช่วยดูแลค่า Creatinine ของเราได้นะคะ แปด วิธีช่วยลดค่า Creatinine ในผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ ห้า นะคะเราควรที่จะดูแลค่า Creatinine ตัวนี้ให้น้อยเข้าไว้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ค่า ซี อาร์ หรือว่า Creatinine ตัวนี้นะคะสูงนะคะยิ่งสูงเท่าไหร่ จี เอฟ อาร์ เราก็จะยิ่งลดต่ำลงนะคะเพราะว่าค่า จี เอฟ อาร์ เกิดจากการคำนวณโดยใช้ค่า Creatinine เพศและอายุของคนไข้ในการคำนวณนะคะสิ่งที่เราจะดูแลปรับลดลงได้นะคะนั่นก็คือค่า Creatinine นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีค่า Creatinine สูงนะคะวันนี้อ้อมมี แปด วิธีช่วยลดค่า Creatinine มาฝากนะคะวิธีแรกเลยนะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำให้เหมาะสมกับระยะไตของเราค่ะในผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า นะคะจะมีเคสที่มีปัสสาวะอยู่นะคะกับเคสที่ไม่มีปัสสาวะค่ะถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีปัสสาวะแล้วนะคะเราก็สามารถดื่มน้ำได้ให้เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีต่อวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีปัสสาวะอยู่แนะนำให้ตวงปัสสาวะของเรานะคะต่อเนื่องไปให้ครบเจ็ดวันนะคะเมื่อเราตวงได้แล้วนะคะเราก็หารเจ็ดออกมาได้ค่าหนึ่งค่านะคะเสร็จแล้วให้บวกเข้าไปที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเราบวกปริมาณปัสสาวะรวมกันนะคะทั้งหมดเจ็ดวันนะคะและก็หารเจ็ดออกมาได้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะนั่นแสดงว่าเราสามารถดื่มน้ำได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะเราก็ไปนะคะจัดสรรปริมาณน้ำตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เราดื่มเข้าไปนะคะน้ำที่เราใส่เข้าไปในอาหารนะคะหรือว่าน้ำที่อยู่ในพวกชาจืดกาแฟดำก็นับรวมเข้าไปทั้งสิ้นเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้ดูแลค่า Creatinine ของเรานะคะถัดไปวิธีที่สองนะคะนั่นก็คือการดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะซึ่งน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะนั่นก็คือให้ผู้ชายนะคะใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยค่ะผู้หญิงใช้ส่วนสูงลบหนึ่งร้อยห้านะคะได้เท่าไหร่ให้บวกลบสองกิโลกรัมนั่นคือช่วงน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่เราควรดูแลค่ะ และวิธีที่สามนะคะนั่นคือควบคุมนะคะการทานโปรตีนให้เหมาะสมกับระยะไตของเราค่ะซึ่งในผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ ห้า นะคะความต้องการโปรตีนก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปคำนวณปริมาณการทานโปรตีนออกมาแล้วก็ไปจัดสรรนะคะซึ่งแหล่งที่มาของโปรตีนก็จะมาจากพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวนะคะข้าวแป้งผักผลไม้ค่ะเราต้องจัดสรร balance ให้เหมาะสมเพื่อที่โปรตีนจะได้ไม่เยอะมากเกินไปนะคะและวิธีที่สี่นั่นก็คือการควบคุมระดับโพแทสเซียมค่ะนั่นก็คือควบคุมปริมาณการทานผักและผลไม้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะซึ่งค่าโพแทสเซียมนะคะเราควรดูแลให้อยู่ในช่วง ส มจุดห้า ถึง ห้าจุดศูนย์ นะคะดูค่าโพแทสเซียมได้ที่ผลตรวจเช่นเดียวกันนะคะวิธีที่ห้านะคะนั่นคือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะวิธีที่หกควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะวิธีที่เจ็ดนั่นก็คือไม่ซื้อยาแก้ปวดยาชุดยาสมุนไพรมาทานเองนะคะโดยเฉพาะยากลุ่ม เอ็นเซด เลยนะคะยิ่งทานมากเท่าไหร่ไตยิ่งทำงานหนักค่า Creatinine ก็จะยิ่งสูงมากขึ้นนะคะและวิธีที่แปดนะคะนั่นก็คือออกกำลังกายให้เหมาะสมกับระยะไตของเรานะคะในไตระยะ สาม บี สี่ ห้า การออกกำลังกายก็อาจจะเหลือแค่แบบว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะก็อาจจะออกกำลังกายสักประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะวันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะและนี่ก็คือ แปด วิธีง่ายๆนะคะในการที่จะช่วยลดค่า Creatinine ในผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ห้านะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีค่า Creatinine สูงๆนะคะก็ลองนำแปดวิธีนี้นะคะไปปรับใช้นะคะก็จะช่วยดูแลค่า Creatinine ของเราได้นะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าท่านใดที่อ่า จี เอฟ อาร์ เหลือน้อยๆนะคะต้องดูแลเข้มงวดเรื่องอาหารมากเป็นพิเศษเลยนะคะอ้อมแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะที่อ้อมรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจอยากจะได้ไปดูแลอาหารให้ผู้ป่วยโรคไตนะคะก็สามารถกดติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะคู่มือเล่มนี้เป็นขนาด เอ สี่ นะคะด้านในปริ้นสีทุกหน้าเลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษอยู่ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ